Road Trip เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน 5 วัน 4 คืนค่ะ รอบนี้ใหม่มากับแก๊งบิ๊กไบค์นะคะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์เที่ยวกันค่ะ เริ่มต้นที่เชียงใหม่ปายแม่ฮ่องสอน หมู่บ้านรักไทย จะเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันค่ะทุกคน ถึงเชียงใหม่ตอน 5 ทุ่มนะคะ บอกเลยว่าสิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็คือสุกี้ช้างเผือกค่ะทุกคนเคยมาทานแล้วรู้สึกชอบมาก แล้วก็ต้องเป็นสุกี้แห้งหมูเท่านั้นค่ะ เพราะใหม่รู้สึกว่าเขาหมักหมูมันนุ่มมาก แล้วเส้นน่ะคือหอมกลิ่นกระทะมากนะคะ love สุดๆ แต่ว่าเส้นเนี่ยคือแบบไม่ได้เยอะมากนะคะ ที่เขาให้มาแต่คืออยากกินเยอะๆอะอร่อย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดจริงใจกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้สมาชิกไม่มีใครไปด้วย เอา ใหม่วาร์ปมาแล้วนะคะ จากที่พักประมาณ 18 นาทีนะคะ ก็ถึงแล้วตลาดจริงใจนะทุกคนเขาเปิดตั้งแต่ 6:30นะเท่าที่ใหม่เช็คอะเขาก็เลยบอกว่าเหมือนให้มาเช้าๆเพราะเขาเป็นตลาดเช้า แต่เขาเขียนว่าปิด 10 โมงแต่ใหม่คิดว่า 10 โมงก็คงจะสายเกินไปอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เรามาถึงประมาณ 8 โมง นิดๆนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าเงียบๆเหงาๆหรือคนเขายังไม่ตื่นมาเดินกันอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะทุกคน เดินมาถึงโซนของกินแล้วนะคะ ทุกคนมันจะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพวกแบบผักสดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใหม่อ่ะอยากกินข้าวปุกงานะคะ นี่นะคะ สิ่งที่เราอยากกินที่สุด ร้านอาหารที่เขาขายเป็นกระทงนะคะ เราซื้อมาเป็น ขนมวงค่ะ อันนี้น่าจะ 20 บาท แล้วก็อันนี้ค่ะเสาวรสน้ำผึ้งอยากกินอ่ะทุกคนเราก็ทำน่ารักอ่ะก็เลยโดนตกนะคะ แล้วก็ไข่นกกระทา 30 แล้วก็ยำส้มโอ 20 ค่ะ ไข่ป่าม 15 บาท อยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้ขนุนมาด้วย งงปะ และนี้ก็เป็นข้าวปลุกงาที่เราซื้อมาจากร้านแรกนะคะ มากินรวมกัน แต่ว่าพี่เขาบอกว่าให้รวมถาดไปเลยจะได้ถือง่ายน่ารักมาก ตอนนี้ก็คือจะมานั่งทาน จริงๆเขามีที่นั่งทานนะ แต่เรามากินกาแฟก็เลยนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ กินขนมวงไปแล้วนะคะทุกคน มันคล้ายๆตอนเราเด็กๆ แต่ว่าเราอะจำได้ว่าไอ้ข้างบนน่ะที่เราเคยกินน่ะมันจะเป็นเคลือบแบบ เหนียวๆหน่อย แต่อันนี้มันจะเป็นเคลือบเหมือนเคลือบนางเล็ดอะ ที่เป็นร่วนๆอะ เราว่าที่เคลือบเหนียวๆอะมันกว่า <laughs> แต่ก็อร่อยนะคะ แป้งนุ่มมากๆเลย กินแบบไม่ต้องจิ้มก่อนนะ
ไง
อร่อย
ไส้แน่นเลย
กรอบนอกนุ่มใน ก็ข้างในก็เป็นมะพร้าวอ่อนเลย
อืม
ได้มาแล้วค่ะทุกคนน่ารักมาก อร่อยนะทุกคน ที่เขาราดน้ำผึ้งมาตรงนี้เนี่ยหอมมาก
อืม
เนี่ยอันนี้เราก็เป็นรังผึ้งด้วย
อืม
เอาไปกินคู่กันไอติมไม่ได้หวานมาก น่าจะกินกับไอ้นั่นแหละน้ำผึ้ง แซ่บ นี่เขามีห้องน้ำให้ด้วยนะทุกคนดูแบบเป็นเรื่องเป็นราวทำดีอยู่นะ คนไทยทำถึงอยู่นะ เวลาทำอะไรอ่ะ เนี่ยเสื้อผ้าก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ทุกคน ทุกคนเขาตอกเส้นกันกึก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 ได้ยินเสียงปะ เสียงคือแบบว่า พร้อมเพรียงกันเวอร์นะคะ เรากำลังจะกลับแล้วค่ะ แล้ววันนี้เราก็ต่อจากนี้เราก็จะไป พระธาตุดอยคำนะคะ ทุกคนจะไปไหว้พระนะคะ อันนี้คือใหม่ request เองคนอื่นเขาคือแบบว่าใส่แหวนแต่คือเราอะ อยากไหว้พระนะคะ เพราะว่าเคยมาครั้งที่แล้วไปไหว้แล้วก็ดีนะคะ เลยชอบ ก็จะไปประมาณ 11 โมงค่ะ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงกว่าๆก็ จะกลับโรงแรมไปเก็บของ แพ็คของเพื่อไปต่อแล้วเราก็จะไปนอนที่ปายนะคะ วันนี้แล้วเดี๋ยวยังไงใหม่จะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ และนี่นะคะ หลังจากไหว้พระเสร็จ นี่เลยค่ะ สิ่งที่ต้องทำ เสี่ยงโชคค่ะคุณพี่ เชียงใหม่จะให้โชคไหม ขอเงินไปอยู่เด้อ ออกจากวัดพระธาตุดอยคำมาแล้วนะคะกำลังจะ ไปต่อที่ ปายนะคะเราพักที่บ้านกะทิสดนะคะวันนี้ก็ประมาณ3ชั่วโมงจากในแมปนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ว่าตอนนี้ร้อน ร้อนนิดนึงเพราะว่ามัน เที่ยงพอดีนะคะ ร้อนแดดอ่ะ แต่อากาศมันก็ยังเย็นอยู่บ้างก็ยังพอโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ปายนะคะ ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน ก็เลือกได้ว่าจะพักตรงไหน
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ซาลาเปาครับ
โอ้โห ภัตตาคารหัวเส้งเฮงมาแล้ว
พี่ใหม่อ่ะไม่ได้ ไม่ยอมมาไม่ทันนะกินข้าวที่บ้าน
น่ากินน่ะ
อร่อย
หมูแดด
นี่ห่อใบตอง
แม่น้องบอมนะทุกคน
ห่อ
ใส่น้ำจิ้ม
อืม
หมูสับไข่เค็มเหรอ
หมูสับไข่เค็ม
หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
โรยกระเทียมนะครับโรยกระเทียมเจียว
นี่แหละนี่แหละ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ อันนี้แหละออริจิอันนี้แหละที่ฉัน ได้แล้วข้าวปุกงาเห็นไหมว่าไม่เหมือนเมื่อเช้าเนาะเมื่อเช้าเขาโรยแค่น้ำตาลอ้อยแต่อันนี้คือเขาใส่นมด้วย
อืม
คือใส่ตรงกลางอ่ะแล้วก็ทับเหมือนโรตีอ่ะแต่อันนั้นคือมันโรยมาข้างบนแล้วมันไม่ซึมอ่ะมันไม่ดูดเข้าไปอ่ะ
อืม
นั่นแหละ อร่อย อร่อย มันนุ่ม
นี่อีกหนึ่งอันจ้ะ
เทรวมเลย
สามชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเลยสโลแกนคนสวยเอากินกัน
แม่ประนาม <laughs> แม่ประนาม
<laughs> อย่างจี้
เอาอย่างละสองก็ได้
เอาเอ็นเนื้อฮอทดอก
เอ็นเนื้อสองเอ็น
ฮอทดอกแดง
ฮอทดอกแดงยังย่างอยู่เลยนะยังไม่สุก
รสชาติเป็นอย่างไร
ลืมบอกน้ำจิ้มอ่ะเขามีให้เลือกเผ็ดมากเผ็ดน้อยฉันไม่ได้บอกอ่ะ
ไม่อะไรหรอกเผ็ดแป๊บเดียว อร่อยอ่ะ
อร่อย
เอ็นเนื้อนะ
น้ำจิ้มอร่อย
ไหนปุ๋ยชิมดิ
น้ำจิ้มอร่อยจริงอ่ะฮะ ใส่เสื้อคู่ด้วยนะครับวันนี้
รถขายไก่
ไป
โอ้โหควันออก
เรามากินอาหารเช้ากันที่ร้านนี้นะคะ ค่ะเป็นเบเกิลครีมชีสแล้วก็แฮมค่ะ แล้วก็มี มัทฉะลาเต้นะคะ อันนี้คือไม่รู้แล้วว่าเป็นอะไร อร่อยไหม
อร่อยอาหารเช้าอังกฤษ
อเมริกันเนาะไม่ใช่ อังกฤษ breakfast
English breakfast
เอาเหรอ เออ แล้วดูคนกินดิ หน้ายังก็กินซกเล็กประสัน
ชินแล้วกินแต่เกิด
เนี่ย เกิดที่ไหน
บอสตัน ตอนอยู่โรงเรียนประจำ
<laughs> แล้ว
ก็กินทุกเช้าแหละที่โรงเรียนทำให้กิน
ตอนเด็กเคยล้มไหม
ไม่ค่อย
<laughs> หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จนะคะ เราก็อยู่ที่อุทยานอะไรนะ น้ำพุร้อนท่าปาย กำลังเสียเงินรอเข้าไปอยู่นะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวซูมก่อน ผู้ใหญ่60นะคะ แล้วก็จักรยานยนต์20 บาทค่ะ แล้วก็พวกรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแช่น้ำร้อนใหม่ก็ไม่เคยมาเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ เป็นไงลูกพี่
ดีดีดี
อุ่นไหมหรือร้อนเลย
หายเมื่อยเลยอ่ะ
แล้วคนเยอะมากทุกคน ไม่กล้าถ่ายเป็นมุมกว้างเพราะว่าคนเขาเยอะ อุ้ยถอดของเราไปแช่เท้ามา
เกิน15 นาที ก็แค่แช่ชิวๆ
บ่อที่เราแช่ประมาณ37 องศาป่ะ
38 37
สบายตัวมากเลยทุกคนแต่ว่า ถ่ายให้ดูแบบเยอะๆไม่ได้เพราะว่าคนเขาแช่กันอยู่เนาะ
แก้ผ้ากัน
มีฝรั่งอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรก็เลยคิดว่าไม่เหมาะที่จะแช่ไอ้ที่จะถ่ายก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดู ไอ้หนูเป็นไงลูก มันหนาวหรอหรือว่าไง มันหนาวเหรอลูก แวะรอบที่ร้านนะคะทุกคนเพื่อนๆก็คือจะกินข้าวกัน อยู่ที่ แถวแถวจาโบนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวลุก ข้าวหลามปะเออเห็นเขาเขียนไว้แบบนี้นะทุกคนวิวดีมาก ผ่าน4,000โค้งมาเพื่อ กูก็ยอมใจคนแบบนี้จริงๆว่ะให้ตายเถอะ
มันแก้เมื่อย
<laughs>
ใหม่พักที่มารีเกสต์เฮาส์นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเตียงประมาณนี้เลยนะคะ พักได้ถึง 4 คนเลยค่ะ สูงสุด มีแอร์นะคะ มีตู้เย็น มีไมโครเวฟ มีกาต้มน้ำร้อนค่ะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมทีวีอะไรให้ครบครันเลยนะคะ ทุกคนรวมไปถึงห้องน้ำสะอาดมากๆนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆนะคะ ต่อคืนค่ะ
ตอนนี้ใหม่ก็อยู่ที่บ้านรักไทยแล้วนะคะ จะบอกว่าที่พักใหม่อ่ะคือพักที่มารีเกตเฮาส์นะคะ ตรงนี้นี่ เห็นไหมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะไม่ติด อ่างน้ำนะคะ ตรงอ่างเก็บน้ำตรงข้างนอกนะคะ เพราะว่า มันเต็มทุกคนพวกใหม่จองไม่ทันเลยก็คือริมน้ำอ่ะเต็มหมดเลย ต้องบอกว่าตอนที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงปีใหม่นะคะ วันนี้วันที่ 29 ค่ะ 29 ธันวาคมนะคะ มันก็เลยแบบ คนเที่ยวเยอะทุกคน คนเที่ยวเยอะมาก แล้วก็จะบอกว่า เกสต์เฮาส์หรือว่าโรงแรมอ่ะขึ้นใหม่ก็คือเยอะเยอะมากเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบ เออ ได้มาจองตรงนี้น้องบอกว่าไม่ติดน้ำนะ ก็เลยบอกว่าเออไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ไม่ได้นั่งริมน้ำอยู่ตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออเดี๋ยวเดินเอาก็ได้ เพราะว่ามันหาไม่ได้จริงๆนะคะ เธอจะกินอะไรอีกกินไส้เหรอ คุณแม่คือคักมากคือคักเกิน คุณแม่คือคักเกินค่ะ เอาอีกค่ะหนูยังถ่ายไม่ทันว้าย
อ๋อ กลืน กลืน
ช้อนนี้แล้ว
กินนี้ก่อน
อันนี้คือชุดหนึ่งเหรอเธอ
ในชุดดาวในชุดดาว
อันนี้คือชุดหนึ่งเหรอ
ใช่
โห ไม่ธรรมดานะพี่
กิน
หมูกระทะกินที่ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องมากินที่นี่ วิวแบบนี้เลย ทุกคน iPhone ฉลาดเกิน นั่งกินแบบริมน้ำริมน้ำแค่ไหนดูนะ เนี่ย <laughs> อันนี้คือน้ำนี่คือขาแล้วอะเอ้า ริมน้ำเกิน ทุกคนเห็นควันออกปากปะสวัสดีเช้าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้จำนะคะ เรากำลังจะไปล่องเรือที่หมู่บ้านรักไทยก็คือไปกัน2คนมา8คนไป2คนเพราะว่าคนอื่นเขา ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้นะคะยกเว้นเราหาทำนะคะพอรู้สึกว่ามาแล้วแล้วก็ดูใน รีวิวมาเยอะก็เลยอยากไปนะคะเดี๋ยวรอแฟนเอารถออกมาก่อน ก็จะไปกัน แล้วดูชุดนั่งมอเตอร์ไซค์ของฉัน ปัง เชิด ได้แล้ว อันนี้คือ7 โมงกว่าแล้วอ่ะก็คือยังมืดอยู่เลย ทุกคนขอบอกว่าถ้ามารักไทยแล้วนะคะ ต้องล่องเรือทุกคนมันได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะนี่ไม่จ่ายไป350นะคะ2คน ก็คือเรือ1ลำมีแค่เรานะคะ นี่ทุกคนบรรยากาศดีมาก น้องเขาบอกว่าโชคดีนะคะ เพราะว่าบางคนมาก็จะไม่ได้เห็นหมอกนะคะ signature ของเขาคือหมอกที่ลอยอยู่บนพื้นน้ำอะทุกคน แต่ถ้าใหม่ๆถ่ายเซลฟี่แบบเนี้ยก็คือจะไม่เห็นแต่ว่าถ้าเกิด ใหม่ใช้กล้องที่เป็นกล้องหลังอะค่ะ มันก็จะเห็นแบบไอหมอกแบบลอยๆบนผิวน้ำสวยมาก คือเวลาเนี้ยคือสวยมากใหม่มาประมาณ7 โมงน้องบอกว่าเวลาเนี้ยคือสวยที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยหมอกมันหนาเกินนะคะ มันก็เลยแบบฟุ้งๆในช่วงแรกประมาณ 5-10 นาทีแรกนะคะ นี่สวยมาก ดูดิ มีหมอกอยู่ที่เขาด้วยนะคะ ใครมาก็คือห้ามพลาดนะทุกคน ขึ้นตรงเนี้ยชาสา แต่เขาก็จะมีหลายเจ้ามาเดินดูก็ได้ แต่ใหม่อะจองมาตั้งแต่ กรุงเทพเลย เพราะว่ากลัวไม่ได้ล่องนะคะ มาถึงนี่แล้วนะ ต้องผ่านไม่รู้กี่พันโค้งมานะคะ ใช่ น่าจะถึง นี่นะคะ เช้านี้เรามานั่งร้านกาแฟนะคะ ที่เป็นของรีไวรักไทยทุกคน
หลังจากล่องเรือเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาไปกันต่อค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ จุดพักของเราก็คือสำนักงานททท.ที่แม่ฮ่องสอนนะคะ หนุ่มๆเขาจะมารับใบเซอร์กันค่ะ
นี่นะคะ ผู้พิชิต ของเราน่าจะ ได้อันนี้เลยปะ อันนี้เหมือนแบบเป็นกลุ่มของพวกบิ๊กไบค์อะไรอย่างงี้ปะทุกคนแม่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะ ไม่เคยมาอะไรแบบนี้ เขาก็จะมีสติกเกอร์เขาให้แปะได้นะคะทุกคน
เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงแล้วค่ะ เราก็มากินข้าวกลางวันกันที่ร้านใบเฟิร์นนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสำนักงานททท.เลยนะคะ จะบอกว่าอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ไก่คั่วเกลือนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากต้องสั่งค่ะ
ตอนนี้เราแวะพักที่ปตท.ขุนยวมนะคะทุกคน กำลังจะไปต่ออีก 95 โลจ้ะ
ถึงแล้วค่ะ แม่เสลียง
<laughs> ถ้าไปอีกสัก20 โลเป็นไงบ้างคะคุณปุ๋ย
ไม่ไหวค่ะไม่ไหวอ้วกแตกแน่นอนนะคะ ยอมแพ้
อันนี้เรามากินข้าวร้านจิ้นตุ๊บนะคะ แม่หลวงเพนใหม่ก็ search มาอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงด้วยไม่ได้ทำข้อมูลเลยค่ะทุกคนมาถึงก็ มาเลยนะคะ อันแรกเป็นต้มแซ่บเนื้อใช่ไหม
เนื้อ
โอ้โหน่ากินอ่ะอ้วน
เออ
นี่
เออเป็นเอ็นเป็นอะไรด้วย
อุ้ยทุกคนอยากให้ได้กินเหรอหอมมากกินหอมมาก เมนูอาหารมาแล้วไปกันต่อค่ะ จุดหมายปลายทางคือแม่สอดค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาแวะพักกินข้าวกันก่อนนะคะ ที่ บ้านสวนคอฟฟี่นะคะทุกคน วิวดีมากนะคะทุกคน ลงโค้งมาก็เจอเลย ใหม่นั่งตรงนี้ ก็มีที่นั่งเยอะอยู่นะเดี๋ยวให้ชมวิว มีตรงนี้ด้วย แต่เราอยากนั่งตรงนี้ ตำซั่วค่ะแม่ ถึงที่พักแล้วจ้า วันบัตเจ็ตพรุ่งนี้เราจะกลับบ้านกันแล้ว
ห้องพักที่นี่สะอาดแล้วก็ห้องหอมมากนะคะ กว้างมากด้วยค่ะทุกคน ราคาประมาณ 700 บาทต่อคืนค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับโรบินสันตากเลยนะคะ คือแบบติดกันเลยอะสามารถเดินไปได้สบายๆเลยนะคะ ห้องน้ำก็คือสะอาดมากๆ ชอบมากค่ะ
ใกล้จะกลับบ้านแล้วนะทุกคนไม่เอาอะไรแล้วปล่อยจอยค่ะ นี่ ปลาบิจอนจ้า เข้าป่ามานานทุกคน นี่ ขอสเวนเซนซักที กำลังจะกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ เกือบถึงนครสวรรค์แล้วค่ะ ออกมา จาก แม่สอดนะคะ ตั้งแต่ ตี 5:30ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงนะคะ อยู่ตรงเกือบถึงนครสวรรค์แล้ว จากนี้คิดว่าน่าจะคงไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วค่ะทุกคน อีกประมาณ 300 โลจะถึงกรุงเทพนะคะใหม่ก็ขอปิดคลิปนี้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าสนุกแล้วก็เป็นความตื่นเต้นอีกแบบนะคะ เป็นทริปแรกเลย ที่ไม่หลับเพราะว่าหลับไม่ได้นะคะ ถ้าหลับเราจะร่วงรถนะคะ ผ่านมาไม่รู้กี่พันโค้งอ่ะทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่นะ เพราะว่าปกติเวลาใหม่ไปเที่ยวทริปอาจจะเป็นแค่ทริปสั้นๆนะคะ จะไม่ใช่ทริปยาวแบบไปแค่แบบ2 วัน 1 คืนซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าส่วนตัวเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยทนกับอากาศร้อนนะคะ ก็คือแบบถ้าร้อนจัดๆอย่างเงี้ยจะปวดหัวก็เลยแบบจะไม่ค่อยไปทริปกับมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็คือเป็นภาคเหนือนะคะ ที่เรามา road trip ก็รู้สึกว่าอยากมาลองนะคะ ก็บอกเลยว่าทำให้เรารู้สึกว่า ข้างทางมันก็สวยเหมือนกันนะคะ ก็คือด้วยความที่แบบถ้าเป็นรถเก๋งเราก็จะหลับใช่ไหมคะ แต่พอเป็นมอเตอร์ไซค์หลับไม่ได้นะคะ เราก็แบบได้เห็นวิวได้เห็นวิวทิวทัศน์อะไรมากขึ้นนะคะ แต่ก็สนุกมาพร้อมกับความเมื่อยนะคะ แต่ว่าเขาก็ซอยระยะทางให้เราแบบไม่ได้หนักจนเกินไป ก็ถือว่าโอเคแล้วก็รับได้นะคะทริปหน้าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกไหมหรือจะไปออกทริปที่ไหนก็ฝากทุกคนติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า